สวัสดีครับ ผม NOTENAZE นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ PancakeSwap นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ไอ เอฟ โอ ครับ ไอ เอฟ โอ ตัวต่อไปนะครับ ก็คืออ่าเหรียญ DAR นะครับ ก็คือเป็นเหรียญของเกม Mine of Dalarnia นะครับ เป็นเหรียญเดียวกันกับที่มีให้ stake บน Launchpool นะครับ นี่นะครับ เหรียญเดียวกันครับ DAR ซึ่งของ Pancake เนี่ยจะเริ่มเปิด ไอ เอฟ โอ ตอนประมาณสักบ่ายบ่ายสามใกล้ๆกันนะครับ ใกล้ๆกันกับที่ Binance จะเปิดเทรดนะครับ ตรงนี้เราเหลือเวลาอีก สี่สิบเก้า นาทีนะครับ เราสามารถมาเข้าร่วม ไอ เอฟ โอ ได้นะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่เคยใช้งาน DeFi อยู่แล้วเนาะ ตรงนี้ก็ถ้าถ้ามีเค้กก็สามารถเอาเค้กมาเข้าร่วมกับ ไอ เอฟ โอ นะครับ อันนี้จะต่างจากทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งเนี่ยจะเป็น แอล พี บี เอ็น บี แล้วก็เค้กนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เพิ่งเริ่มครั้งนี้คือใช้เหรียญเค้กอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีเป็นสองแพ็กเกจนะครับ คือ Basic Sale แล้วก็ Unlimited Sale นะครับ ก็จะใช้สามารถคล้ายๆกับ commit ได้ ห้าจุดสองห้าห้า เค้กนะครับ เราก็เตรียมเหรียญเค้กไว้ให้พอดีนะครับ เตรียมไว้เกินก็ได้ แล้วก็ถ้าใครมีเยอะ ใครเป็นวาฬก็สามารถมาเข้าร่วมกับแพ็กเกจ Unlimited Sale ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราจะรู้อะไร เราจะรู้ราคาเปิดตัวแล้วนะครับ อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า นะครับ คิดว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า แล้วก็เข้า Binance ด้วย ก็เปิดเทรดด้วย ดังนั้นราคาน่าจะ อ่า น่าจะดีอยู่นะ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่เข้า ไอ เอฟ โอ ทันนะ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอยู่นะครับ เหลือเวลาอยู่ สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ เดี๋ยวผมคาดว่าผมน่าจะลงคลิปนี้ก่อนที่จะเปิดนะ ก่อนที่จะเปิดเนี่ย จะเริ่มในอีก สี่สิบเจ็ด นาที คิดว่าเพื่อนๆที่กดกระดิ่งไว้ก็น่าจะทันนะครับ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ใช้งาน DeFi ไปแล้วเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้งาน DeFi ก็ไปศึกษาการใช้งาน DeFi ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ พอเราได้ commit เหรียญแล้วคล้ายๆกับ Launchpad นะอืมมันจะคล้ายกับ Launchpad ของ Binance Launchpad กับ Launchpool เรา เราแยกกันนะมันมันคล้ายกันแต่ว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ Launchpool เนี่ยคือ stake เหรียญแล้วได้เหรียญ Launchpad คือเอาเหรียญ บี เอ็น บี ไปซื้อเหรียญใหม่ อ่าจำอย่างนี้นะครับ แล้ว ไอ เอฟ โอ เนี่ย ก็จะเหมือนกับ Launchpad ของ Binance นะ เนี่ย ไอ เอฟ โอ ก็ Initial Farm Offering นะครับ ตรงนี้ส่วนมากเนี่ยก็จะ ได้กำไรอยู่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะได้เราจะได้แค่นิดเดียวเนี่ย อันนี้คือเขาก็จำกัดแค่ ห้าเค้กเนาะ แต่ว่าพอใช้จริงๆเนี่ยก็ไม่ถึงห้าแค่เศษๆเราก็เตรียมเค้กไว้ ผมก็เตรียมเค้กไว้บ้างละ อ่าผมเตรียมไว้ ห้าจุดสาม โอเค เกินมานิดหน่อย ส่วนแพ็กเกจ Unlimited Sale ผมก็ไม่ได้เข้านะ เพราะว่า อันนี้ถ้าเป็นวาฬอ่ะ มันถึงจะมันถึงจะแย่งกับเขาได้ แต่ว่าถ้าเราแค่เข้า อ่า Basic Sale เนี่ย เราก็สามารถ อ่าทำกำไรได้บ้างนิดหน่อยแล้วเนาะ คราวนี้เราจะมาดูวิธีการเข้าร่วม อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ แต่ก็เปลี่ยนมานานแล้วแหละ หนึ่งก็คือ activate your profile ก็คือตั้งค่ารูปโปรไฟล์ การตั้งค่ารูปโปรไฟล์เนี่ยจะใช้ หนึ่งเค้ก แต่ว่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วใช้ หนึ่งจุดห้า เค้ก นะครับ แล้วก็สอง get cake ก็คือมีเค้กอ่ะ อ่า มีเค้ก แล้วก็ เอาเค้กเนี่ยจะไป อ่า buy ไอ เอฟ โอ sale token นะครับ ตรงนี้นะ เรา เรามีเหรียญเค้กแล้ว สาม commit เนี่ย commit cake เหมือนกับ Binance Launch Launchpad เลย ก็คือ commit บี เอ็น บี ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น commit cake แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บ พอถึงเวลาสิ้นสุดเราก็มากดเคลม เคลมเหรียญนะครับ พอเคลมเหรียญแล้วเราก็จะได้ achievement ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูโปรเจกต์ที่ผ่านมา อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือโปรเจกต์ที่ผ่านมา อันนี้ก็เพิ่งมีไปไม่นานนี้ครับ ดี เค ที เหรียญ ดี เค ที อันนี้ก็ Karma Hot Cost Horizon นะครับ อันนี้ก็คือ เหรียญที่ผ่านๆมา โดยส่วนมากก็ ก็ได้ ก็ได้กำไรตลอดนะ แต่ว่าเราแค่จะลงได้ไม่เยอะแค่นั้นเอง ส่วนคนที่มี บี เอ็น บี ก็ ไป stake ที่ Launchpool ใน อ่า Binance เลยนะครับ เนี่ย แล้วเขาก็จะเปิดตอนประมาณบ่ายสามเนาะ เราก็มากดเคลม อ่ากด Harvest เหรียญก็จะไปอยู่ที่ spot นะครับ แล้วก็รอ รอบ่ายสามแล้วเราก็จะขายหรือจะไม่ขายก็แล้วแล้วแต่นะครับ ส่วนเหรียญอ่า DAR เราก็สามารถโอนเข้า Binance ไปขายได้เหมือนกันนะ พอเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ